วันนี้ครับเดี๋ยวพามาอัปเดตนะ C-HR ที่บริษัทเพชรยนต์ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาท มีทั้งเบนซินล้วน มีทั้งไฮบริดไฮตัวท็อปนะครับ ไมล์หลักหมื่นมีผ่อน 8,000 กว่าบาทมีใครสนใจคลิปนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับผมนะครับเป๊กครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์จะพาพี่ๆครับมารับชม C-HR นะครับทั้งแบบเบนซินล้วนครับแล้วก็แบบไฮบริดนะครับที่บริษัทเพชรยนต์จริงๆเรามีอยู่ประมาณสัก 10 คันนะครับแต่โซนนี้จอดเรียงรายอยู่ทั้งหมด 5 คันครับมีสีขาวมุกครับมีสีดำนะ2สียอดนิยมเลย ใครกำลังสนใจนะครับ C-HR นะครับ SUV crossover ยอดขายอันดับต้นๆของ Toyota นะครับและที่สำคัญนะครับมีทั้งแบบไฮบริดและไม่ไฮบริดราคาผ่อนเริ่มต้นน่ะประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับมีเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆนะครับรับชมคันแรกกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพารับชมคันแรกเลยคันนี้ครับ C-HR 1.8 ครับเป็นตัวมิดนะเบนซินล้วนครับป้ายแดงมันออกมาประมาณ 1,60,000ครับตอนนี้ราคาลงมาเกิน 50% นะราคาเพียงแค่ 500,000 กับอีก 9,000 นะช่วงนี้นะครับถ้าเราจัด 500,000 เนี่ยนะดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.39 เองนะครับ2.39 4 ปีครับถ้า 5 ปีจะ 2.59 6 ปี 3.59 7 ปี 4.49 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีครับอยู่แค่ 8,700 บาทนะครับโฉมนี้ทุกคันนะได้โคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนี่มีไฟ daylight ครับแล้วได้โคมไฟโปรเจคเตอร์นะเป็น SUV crossover นะครับยอดขายอันดับต้นๆของ Toyota อย่างแน่นอน ด้านหน้าครับมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะมันจะยกสูงหน่อยๆนะครับทัศนวิสัยดีใครกำลังสนใจนะครับรถที่อึดถึกทนคล้ายๆอัลติสนั่นแหละเพราะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ของอัลติสเลยนะครับ 1,800 cc Dual VVTi ครับและโฉมเนี่ยมันจะได้เป็นโครงสร้างนะเป็นแบบ TNGA นะครับโฉมแรกของ Toyota ด้วยยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้น Airbag มี 7 ใบความปลอดภัยก็ดีมาเดี๋ยวเราพาไปดูภายในนะครับคันนี้ 500,000 กับอีก 9,000 เองครับไมล์แค่ 88,000 นะไมล์ไม่เยอะครับนี่ภายในนะผมเข้าไปนั่งให้ดูเลยนะครับเบาะเนี่ยจะได้เป็นแบบเนี่ยทรงสปอร์ตนะเหมือนพวกเก้าอี้รถแข่งนะเก้าอี้นั่งเล่นเกมนะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้พี่ๆครบแล้วนะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะครับแยกซ้ายขวาด้วยนะโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้นี่มี cruise control นะครับมี cruise control ให้นะครับเรือนไมล์เป็นดิจิตอลแล้วคันนี้เลขไมล์แค่ 88,000 นะครับไมล์ไม่เยอะนะรถปี 18 ครับ 1.8 ตัวมิดฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,700 บาทเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับนี่มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุดครับจอเดิมแท้โรงงานแอร์แบ็กมีคู่หน้าครับมีเสา A นะตรงนี้เนาะซ้ายขวาแล้วก็ที่เข่าคนขับด้วยนะรถสวยน่าใช้ครับทัศนวิสัยก็ดีนะครับมาดูด้านหลังนะมันจะเป็นทรงคูเป้ครับเปิดด้านบนแบบทรงคูเป้นะครับเบาะด้านหลังก็นั่งสบายเนี่ยเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับตรงเนี้ยเพดานโปร่งมากนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะพรมเพดานมันเป็นออกสีเทาเข้มครับทำความสะอาดง่ายนะครับดูแบบ ดูสวยเนาะคอนโซลดำนะครับเบาะดำนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงเนี้ยเราพับได้นะพับได้แบบ 40-60 สมมุติผมนั่งอยู่เนาะนะครับแต่ต้องมีของวางที่มันเลยเข้ามาเนี่ยคุณสามารถปรับได้แบบอเนกประสงค์เลยนะครับเนี่ยปรับได้แบบฝั่งนี้ 40% ฝั่งนี้ 60% นะครับรถสวยน่าใช้ครับนี่มีกระเป๋าจิงโจ้เนาะไว้ใส่ของได้เบาะแน่นๆตึงๆรถสวยคัดเกรด A ครับรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่คนเขาเล่นตัว CHR เนี่ยครับเขาชอบกันคืออะไรมันเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับอเนกประสงค์นะเราสามารถนะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะตรงนี้มีตัวบังสายตาให้นะครับเบาะหลังพับได้นะครับพื้นที่สัมภาระด้านหลังแนวสูงก็ได้นะครับแนวกว้างก็เยอะนะแล้วเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนี่ พับเบาะตรงนี้นะครับนี่มันสามารถวางของนะทะลุเข้าไปได้เลยอ่ะถ้าเราเอาแผ่นกั้นนี้ออกได้แผ่นนี้มันเอาออกได้นะเอาออกเนี่ยระวังของได้เยอะมากนะครับพื้นที่ใส่สัมภาระได้เยอะครับเป็นอเนกประสงค์นะครับ ใครอยากได้นะรถ SUV crossover สักคันนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,700 บาทตลอดสัญญาครับ 509,000 มากับไมค์แค่ 90,000 มากับไมค์แค่ 88,000 นะครับมาคันแรกผ่านไปเผื่อใครสนใจนะครับคันนี้คุณติดต่อได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับขึ้นเบอร์ไว้ขึ้น ID Line ไว้นะครับคุณติดต่อได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับคันรถมือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับมีรถมือ 2 ให้พี่ๆรับชมนะมากกว่า 400 คันมาดูคันต่อไปครับเราดูเป็นไฮบริดบ้างไฮบริดราคาประหยัด 500,000 ต้นๆนะครับ คันตะกี้เบนซินล้วนเนาะประหยัดน้ำมันจะอยู่ประมาณสัก 16-17 โลลิตรครับแต่ถ้าเป็นไฮบริด มากกว่า 20 โลลิตรนะครับ20ถึง24 นะตามสเปคเขาคันนี้เป็นปี 18 เหมือนกันนะปี 18 เหมือนคันตะกี้เลยแต่จะเป็นตัว 1.8 Hybrid High ครับ CHR นี่โลโก้หุ้มเรซินแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ตัวท็อปครับมีไฟตัดหมอกนะครับมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับแบบ LED แล้วนะครับอันนี้คมจะไม่เหมือนจะแตกต่างนะไฟตรงนี้จะเป็นออกสีขาวๆครับเป็น LED โปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟสูงอยู่ด้านข้างไฟ daylight อยู่ตรงนี้นะครับคันนี้เป็นตัว High นะล้อจะได้เป็นแม็กดำปี 18 แต่ถ้าเป็นปี 19 จะได้เป็นล้อแบบลมเขาเรียกว่าสีโครเมียมตัดดำนะดิสเบรกมีให้แล้ว4ล้อครับได้ล้อแม็กนะ18 นิ้วแบบนี้นะครับสีดำนะครับล้อแม็กดำแบบนี้แล้วมาดูภายในนะครับกุญแจรองรับ Smart Entry ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับภายในได้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะมี navi นะครับเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นนะครับมี navi ให้แล้วนะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับตัวเนี้ยภายในเนาะจะเพิ่มเข้ามาจากตัวไฮบริดตัว 1.8 มิตรเนี่ยตรงที่นี่ครับมีกระจกตัดแสงออโต้นี่คันเมื่อกี้ไม่มีนะอันนี้มีกระจกตัดแสงออโต้ครับและจอตรงเนี้ยเขามี navi ให้มีระบบนำทางให้นะครับจุดที่แตกต่างกันนะระหว่างตัว 1.8 มิตรเบนซินล้วนกับ 1.8 High ครับแล้วก็ระบบที่มันเป็นไฮบริด นะครับประหยัดน้ำมันได้ 20 ถึง 24 โลลิตรเลยใครอยากได้ครับเครื่องยนต์อึดๆทนๆแบบอัลติสนะและได้เป็นระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันมากกว่า 24 โลลิตรแบบนี้นะครับคุณมาจัดคันนี้ได้เลยราคานะครับตามสคบเพียงแค่ 539,000 ครับ เลขไมล์อยู่ที่120,000ไมล์120,000ปี 18 นะครับนี่ คันนี้รถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนนะครับ คุณได้รถประหยัดน้ำมันนะครับ และแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน 10 ปีนะ อันนี้เพิ่งใช้มาประมาณเกือบๆ6 ปีนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันอีก 4 ปีเต็มอะนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ เป็นอเนกประสงค์สุดๆ มาเดี๋ยวเปิดพื้นที่สัมภาระด้านหลังให้ดูนะ อันนี้ผมเอาที่กั้นออกไปแล้วนะครับ นี่ถ้าเอาที่กั้นออกนะ คุณดูนะ พื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ยคุณวางได้เยอะเลยนะครับ มันเหมาะกับใคร ผมบอกเลยว่าอันเนี้ย มันเหมาะกับคนที่ เน้นขับนั่งแค่ 1-2 คนนะ เพราะพื้นที่สัมภาระด้านหลังนะครับ มันใส่ได้เยอะจริงคุณดูนะครับ คุณจะวางอะไรอะวาง โต๊ะเนาะเก้าอี้เนาะจะขนของหรือไปปิกนิกเนี่ยมันอเนกประสงค์นะครับ แล้วกระจกทุกบานเป็น all auto นะครับกระจกเป็น all auto ด้วย ใครอยากได้รถอเนกประสงค์สักคันครับคันนี้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะอะไร1เลยประหยัดน้ำมันครับ2นะได้ความอเนกประสงค์ และราคาถูกกว่าป้ายแดงนะครับ เยอะเลย อันนี้ป้ายแดงออกมาประมาณเกือบเกือบล้านสอง1,190,000น่ะแต่ตอนนี้นะครับราคาแค่ 539,000 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนแค่ 9,200 บาท ย้ำนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,200 คุณได้ตัวไฮบริดตัวท็อปครับอเนกประสงค์แบบนี้ 5 ประตูแบบเนี้ยไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ให้ดูปี 18 2 คันนะ แบบเบนซินล้วนครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ ที่เป็นไฮบริดไฮไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาดูขออนุญาตข้ามมาดูเป็นปี 20 ไปเลยนะ อันนี้จะเป็นตัว minor change แล้วนะครับ สีขาวมุกเหมือนกันนะ ใครรอสีดำรอก่อนนะ สีดำเดี๋ยวจะพาไปดูคันต่อไป คันนี้ครับ CHR 1.8 Hybrid High ครับ แต่ได้เป็นปี 20.21 คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มไม่แพ้คันตะกี้นะครับ เพราะอะไรแบตเตอรี่มันยังรับประกันอีก 6 ปีกว่านะครับ แบตเตอรี่ตามโรงงานเลยเนาะที่เขาออกมาจากศูนย์เนี่ยรับประกันอยู่ 10 ปีครับ คันนี้แบตเตอรี่เพิ่งใช้งานไปประมาณเกือบเกือบ4 ปีครับ ดังนั้นยังรับประกันอีก 6 ปีเต็มนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาคุณติดอะไรเนาะยังมีรับประกันนะครับจากศูนย์อยู่warranty จากศูนย์อยู่ คันนี้เป็น CHR ครับ 1.8 Hybrid High ท็อปสุด และได้เป็นตัว Minor Change จุดเด่นเลยของตัว Minor Change คุณดูตรงนี้นี่ ล้อนะจะเปลี่ยนลายแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่าลายแบบซากุระนะอันนี้ผมไม่รู้นะ ตามกลุ่มเขาเรียกกันนะครับลายซากุระนะ แต่ถ้าตัวไม่ minor change ล้อจะเป็นลายดำแบบนี้ แตกต่างกันนะ แล้วแต่คนชอบครับ ลายนี้นะครับได้แม็ก18นะครับลายเท่ๆแบบนี้นะครับเป็นจุดแตกต่างกันระหว่างตัว minor change นะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่ตัว minor change มีคืออะไร สีในเล่มนะเขาจะไม่ลงว่าสีขาว ถ้าเป็นปี 18 เนี่ยอันนี้ผมให้เป็นเกร็ดความรู้ ถ้าเป็นปี 18 ตัวท็อปจะเป็นสีขาวมุกล้วนเลยแบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัว minor change ครับตั้งแต่ปี 19 ขึ้นไปนะ มันจะเขียนว่าสีขาวขีดดำนะครับ คืออะไร คุณสังเกตไหม ด้านข้างกระจกครับ จะได้เป็นสีดำหูกระจกเป็นสีดำนะครับ และหลังคาเป็น black top แล้วนะครับ ดังนั้นในเล่มเขาเลยลงไว้ว่าเป็นสีขาวดำครับ นี่ใครอยากได้นะ มันจะดูเป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ คันนี้เลขไมล์101,000 ราคา 629,000 ครับ ได้ปี 20.21 แบตเตอรี่รับประกันอีก 6 ปีกว่าๆคุ้มค่าคุ้มราคา ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,600 บาท 16,600 700 ประมาณเนี้ยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแบตเตอรี่ก็รับประกันอีกเยอะ มาดูภายในกันนะครับสำหรับตัว Minor Change นะได้หลังคา Black Top แล้วนะครับ ภายในนะเป็นทรงสปอร์ตผมนั่งเนี่ย ผมว่ามันนั่งกระชับมากนะเก้าอี้มันเป็นแบบ bucket seat ครับ โอบอุ้มสรีระนะครับ ตรงนี้มี navi นะครับ มีกล้องถอย มีจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอล auto แยกฝั่งครับ และที่สำคัญนะครับ มีนี่ cruise control นะครับ เราขับทางไกลอ่ะเนาะ มี cruise control นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ตัวท็อปของ Minor Change เนี่ยจะเพิ่มเข้ามาก็คือ เวลาใครจะมาแซงนะ ไฟมันจะขึ้นที่กระจกข้าง อันนี้ก็จะเป็นตัว blind spot ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับทริปต่างๆ ได้ นี่เรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ ไมล์101,000 เองนะครับ รถสวยน่าใช้นะ ไฟสูงต่ำปรับ auto แล้วนะครับ กล้องถอยจอ touch screen เดิมๆแอร์แบ็ก7ใบเหมือนกัน ตัว Minor Change คันนี้ผมว่าคุ้มนะ ใครอยากได้นะครับสำหรับ CHR นะครับที่เป็นตัว Minor Change นะครับ คุณมาจัดคันนี้ได้เลย คุ้มค่าคุ้มราคานั่งหลังก็นั่งสบาย มีคนบอกว่า CHR นั่งหลังนั่งไม่สบาย เดี๋ยวผมนั่งให้ดูน้ำหนักผมเกือบ 90 อ่ะ คุณดูนะเข่าเหลือนะครับ เข่าเหลือพิงได้นะครับ แล้วมีนี่นะครับเบาะตรงนี้ก็พับได้ด้วยอเนกประสงค์ครับ อยากได้รถสักคันนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเวลาเราจะ ขนของอะไรแบบนี้มันทำไม่ได้เนาะถ้าเป็นซีดาน4ประตูแบบอัลติสอะแต่ CHR นะครับเพิ่มแก้จุดนี้เข้ามาด้วยความอเนกประสงค์นะครับ พับเบาะได้ต่างๆ แล้วครบถ้วนนะครับ นั่งสบาย headroom ไม่ติดครับ legroom เหลือเยอะ นั่งสบายไปกันทั้งครอบครัวนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ เพราะอะไรมันได้ปีใหม่ได้ปี 20 จด 21 นะครับ ราคาแค่629,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 16,000 ถึง 17,000 เท่านั้นเอง ขอเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้ ราคาประเมินไฟแนนซ์เกือบ 700,000 นะ แต่เราขายแค่ 629,000 มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ถึงบ้านทั่วประเทศนะครับ คุณอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนนะ เพชรยนต์ไปจัดให้ อยู่ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสานนะครับ หรืออยู่นนทบุรีนะ ผมก็มีไฟแนนซ์ไปจัดให้นะครับ จัดผ่านคุณมารับรถได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ หรือนะครับคุณจะดาวน์ก็ได้บางส่วนนะ ยิ่งดาวน์ค่างวดยิ่งลดนะครับ อย่างคันตะกี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 1,700 บาท มาดูคันต่อไปนะครับ สีขาวไป 3 คันแล้วเดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อกันนะฮะขออนุญาตพามาดูสีดำแต่สีดำคันนี้นะครับ จะเป็นสีดำที่มันเป็นตัวเบนซินล้วนนะครับ 1.8 นะครับ ตัวมิดนะครับ เป็นเบนซินล้วน สีดำปี 18 ไมล์100,000กับอีก 4,000 นะครับ ไมล์ก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไป ถ้าเราพูดถึงปี 18 อ่ะ รถมาประมาณเกือบเกือบ6 ปี วิ่ง 104,000 เฉลี่ยวิ่ง ปีละประมาณ ไม่ถึง 20,000 นะ ปีละประมาณหมื่นหมื่นปลายๆ16,000 17,000ประมาณนี้นะครับ เฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละ 50 โลครับ ขับไม่เยอะไปไม่น้อยไป แล้วอันเนี้ยมันเป็นรถเช่าสำนักงานนะครับ เป็นรถเช่าสำนักงานนะครับ ที่มาที่ไปชัดเจน ประวัติศูนย์อยู่ครบ อันนี้ไม่ใช่รถบ้านนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นนะของ CHR ที่ผมทดลองขับดูผมก็ชอบเหมือนกันตรงนี้ นี่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ เวลาเราเลี้ยวเนาะมันติดเสามันอะไรแบบเนี้ย เขาเตือนนะครับ มีเป็นเสียงเตือนปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะประมาณนี้นะคันนี้ 519,000นะครับเลขไมล์100,000กับอีก 4,000 ครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 8,900 บาท ใครมีงบผ่อนนะครับไม่เกิน 9,000 คุณมาจัดคันนี้ได้เลย ได้ CHR สีดำมาดูภายในกันครับ สำหรับ 1.8 นะครับ ตัวมิดสีดำนี่ cruise control มีนะครับเรือนไมล์ปรับดิจิตอลแล้วนะ แต่มันแตกต่างนะครับ มันจะไม่มีตัวที่ blind spot ข้างๆนะครับ คันนี้เป็นเบนซินล้วนครับ กล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบ เบรกมือเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้ว นั่งสบายนะ เข่าไม่ติดนะครับ มันเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ทัศนวิสัยมันดี มันยกสูงหน่อยๆนะครับ มันเป็นเหมือนอัลติสยกสูงอ่ะ ต้องบอกงี้นะครับ มันเป็นเหมือนอัลติสที่มันยกสูงนะครับ นี่ข้างหลังก็สะอาดสะอ้านครับ เบาะแน่นๆ ตึงๆ เพชรยนต์เราขายรถปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่ได้แบบว่าเอาเดิมๆมาล้างขายไม่ใช่นะ ปรับสภาพพร้อมใช้แล้ว ใครนะครับกำลังสนใจรถ SUV crossover สักคันนะครับ ให้ CHR นะครับที่เพชรยนต์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทุกคันเราคัดเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับและราคาต่ำกว่าป้ายแดงเกิน 50%แล้ว ป้ายแดง 1,60,000 ตอนนี้แค่ 519,000 ผ่อน 8,900 บาท ตลอดสัญญา มาครับ ปิดท้ายที่คันนี้ไฮบริดอีก 1 คัน นะครับ CHR 1.8 Hybrid High Hybrid ตัวท็อปสุด ต้องบอกงี้ครับ CHR Hybrid มันออกมาแค่รุ่นเดียวคือ Hybrid High นะครับที่เหลือก็จะเป็นตัว 1.8 Entry ที่เป็นเบนซินล้วนนะครับ แล้วก็ 1.8 Mid เป็นท็อปสุดเนี่ยคันเนี้ยท็อปสุดของตัวเบนซินนะส่วนคันนี้ครับ 629,000 เป็นปี 19.20 ครับ ต้องบอกเลยคันเมื่อกี้ที่ผมพาดูเนาะมันจะเป็นปี 20.21 ใช่ไหม แต่คันนี้เป็นปี 19.20 ราคาเท่ากัน โฉมเดียวกันทุกอย่าง แต่ไมล์มันน้อยกว่า ไมล์มันแค่ 80,000 กับอีก 700 นะ คันนี้ไมล์ 80,000 กับอีก 700 629,000 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,700 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์นะครับ คุณจะออกรถ0บาทก็ได้ หรือคุณจะดาวน์บางส่วนก็ได้นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้เพราะไมล์มันน้อย ทะเบียน 7180 ครับ เป็นไฮบริดไฮนะ มาดูภายในกัน ฟรีดาวน์ผ่อน 1,700 บาทนะภายใน เหมือนกับ 2 คันตะเกียเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะ มี cruise control นะครับ มีตัว blind spot ใครจะมาแซงนะ ซ้ายขวา มีไฟขึ้นนะครับ ได้ push start แล้ว cruise control มีให้ ไมล์แท้ไมล์เดิมครับ 80,000 กับอีก 700 นะครับ มีกล้องถอย มีจอ touch screen มี navi ให้ครบถ้วนนะครับ เบาะก็เนี่ย เบาะมันเป็นทรงสปอร์ตนะ สวย น่าใช้นะใครอยากได้ครับ รถประหยัดน้ำมันนะครับ 20 ถึง 24 กิโลต่อลิตรนะครับ ใครบอกนั่งหลังนั่งไม่สบายนี่ผมนั่งผมว่ามันก็เหลือนะเข่าขายืดได้ headroom เหลือเยอะ ข้างบนเป็นสีออกเทาๆดำๆแบบนี้ รถสวยน่าใช้ครับ อเนกประสงค์เบาะหลังพับได้ อยากได้รถมือสองสักคันนะครับ ผมว่าคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี คืออะไร ถ้าเราไม่อยากได้รถที่เป็นแบบซีดานเนาะ เบาะหลังพับไม่ได้นะครับ ไม่ได้เป็นรถ 5 ประตูอะนะ เราอาจจะไปเล่นอัลติสเนาะแต่อันนี้ครับมัน 5 ประตูมันอเนกประสงค์ และมันได้ความอึดถึกทนแบบอัลติสเพราะอะไรครับ เครื่องยนต์มันตัวเดียวกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ แพลตฟอร์มเดียวกัน TNGA แล้วล้อหลังแยกอิสระซ้ายขวาแล้ว ขับนุ่มๆนะครับ ใครลองขับอัลติสปีสัก 18อะนะครับ แล้วคุณมาลองขับ CHR นะครับ ผมเชื่อนะ ลูกค้าผมเลือก CHR ทุกคนนะครับ มันขับนุ่มกว่า ขับสบายกว่า แล้วมันอเนกประสงค์ ผมพับเบาะนะครับ พับเบาะให้ดู นี่ พับเบาะให้ดูแบบนี้นะครับ คุณจะใส่อะไรอะครับ ใส่ได้หมดอะนะครับ พื้นที่สัมภาระด้านหลังเหลือเยอะเลย ถ้าคุณเน้นนั่ง 2 คนนะ คุณมาเอา CHR นะครับ ได้เลย นี่นะครับ CHR นะครับ มันจะเป็นทรง SUV crossover ที่เป็นทรงสปอร์ตคูเป้ครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากได้ทรงแบบกึ่งๆ รถครอบครัวคุณอาจจะไปเล่นคอสนะครับ ราคาจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เรายังวัยรุ่นอยู่นะครับ มาจัด CHR ได้เลย ที่เพชรยนต์ครับ มี CHR ทั้งหมดตอนนี้ 10 คัน วันนี้ผมพาให้พี่ๆรับชมนะครับประมาณ 5 คันก่อน แต่ใครสนใจนะ สามารถนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือ ID Line ด้านล่าง เพื่อดูอีก 5 คันที่เหลือได้ ผมมีสีฟ้า มีสีขาว มีสีดำ ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาเพชรยนต์ได้เลยนะครับวันนี้หวังว่าจะชอบกัน พามารับชม CHR ทั้ง 5 คันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้แสนกว่า sub แล้วอยากไป 200,000นะฝากพี่ๆช่วยกดติดตามกันด้วย สนใจรุ่นอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอสเนาะ Camry Altis นะครับ ติดต่อเข้ามาที่ด้านล่างนะครับ ให้แอดมินเพชรยนต์นะครับ รับไว้พิจารณานะครับ เดี๋ยวจะเอารุ่นที่พี่ๆชอบอะมารีวิวกันนะครับ สนใจติดต่อมาได้ วันนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ